ก็มีพวกนักร้องต่างๆก็ไปตีความว่ายังเป็นสื่ออยู่กกตก็รับลูกส่งไปศาลรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญก็สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ นะครับนี่คือกระบวนการในการที่ จะจัดการกับพรรคก้าวไกลนะครับและก็นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเป็นดาวรุ่ง นะครับเป็นดาวรุ่งมากอ่ะพูดง่ายๆนะคุณพิธาเนี่ยถือว่าเป็นดาวรุ่งมากอนาคตไกลทางการเมืองก็โดนเตะกัดขาตัดขาก็เหมือนกับคุณธนาธรก็เดี้ยงไปเรียบร้อยธนาธรปิยบุตรช่อจบเกมไปแล้วนี่เขาจะมาเล่นพิธาต่อ นะครับรุ่นสอง นะครับ วันนี้นะครับศาลท่านก็ นะครับตัดสินออกมาแล้วชัดเจนนะ นะผมทนายเดชาในฐานะเป็นนักกฎหมายก็ได้ติดตาม ฟังการ ตัดสินนะครับ แต่ก็ฟังไปง่วงไปเพราะว่าอะไรเพราะว่าผมก็ไปว่าความแล้วก็เดินทาง เอ่อทั้งไปทั้งกลับเหนื่อยก็ฟังไปฟังไปง่วงไปนะครับคือก็อยากจะสรุปใจความสำคัญ ของคำตัดสินแบบภาษาชาวบ้าน คงไม่ต้องใช้ภาษาตัวบทกฎหมายให้พี่น้อง เอฟ ซี ทนายคลายทุกข์ได้ทราบว่าศาลท่านตัดสินยังไง ก็คือว่าศาลก็ตัดสินว่าหนึ่งนะคุณพิธาถือหุ้น นะเอ่อถือหุ้นไอ้ถือหุ้นสื่อเนี่ย นะครับหุ้นเดียวก็ไม่ได้แล้ว นะครับเพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้ห้ามเป็นเจ้าของหรือผู้ถือหุ้น เพราะฉะนั้นแม้แต่หุ้นเดียวก็ไม่ได้ นะศาลท่านก็อ้างคำพิพากษาเก่าๆนะครับนะเอ่อผมขออนุญาตใช้ภาษาชาวบ้านนะศาลท่านก็อ้างอ้างว่ายึดคำตัดสินคำพิพากษาเก่าๆหุ้นเดียวก็ไม่ได้ครับเพราะรัฐธรรมนูญบอกว่าห้าม ห้ามถือหุ้น นะครับ ห้ามเป็นเจ้าของ นะคำว่าถือหุ้นเนี่ยหุ้นเดียวก็ไม่ได้ ท่านอ้างคำพิพากษาเก่าๆก็สรุปแล้วก็พิธาถือหุ้น ไอทีวีอันเนี้ย อันนี้ข้อแรกเลยนะฮะ นะครับที่ศาลท่านตัดสินนะครับก็คือถือหุ้นแล้ว อันที่สองก็ยังไม่มีการโอนหุ้น พฤติการต่างๆอะไรต่างๆที่ดูมาเนี่ยพิธาอ้างว่าเป็นผู้จัดการมรดกอะไรต่างๆเนี่ยถือถือหุ้นแทน นะครับ ถือหุ้นแทน ทายาท อันนี้ศาลบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นข้ออ้างของคุณนะศาลไม่เชื่อเชื่อว่าพิอาพิธาถือหุ้นในนามส่วนตัว เพราะบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นเนี่ยนะครับของ ไอ ที วี เนี่ยเขียนชื่อพิธา ไม่ได้มีการระบุว่า ในฐานะผู้จัดการมรดกแต่อย่างใดอันนี้ก็เป็นประเด็นที่สองก็คือว่า ถือหุ้นในนามตัวเองและยังไม่ได้มีการโอนหุ้น ข้อสาม เหตุที่ไม่มีการโอนหุ้นเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าโอนไม่ได้หรืออะไรต่างๆแต่เป็นเรื่องความเข้าใจของคุณพิธาเองมันโอนได้ นะครับถึงแม้กิจการจะ ปิดไปแล้วเลิกไปแล้วแต่ว่าบริษัทยังไม่เลิกก็สามารถที่จะโอนได้เพราะนั้นก็ ไม่โอนหุ้นก็ถือว่าเป็นความเข้าใจของคุณพิธาเองหรือความบกพร่องหรืออะไรต่างๆเองอะนะก็คือสรุปยังถือหุ้นอยู่ในนามส่วนตัว ไม่ได้ในนามผู้จัดการมรดกถ้าในนามผู้จัดการมรดกชื่อต้องเขียนว่า พิธาในนามผู้จัดการมรดก นะครับประเด็นต่อไปครับเป็นประเด็นสำคัญครับ ศาลบอกว่า ไอ ที วี ไม่ใช่สื่อมวลชนไม่ใช่หนังสือพิมพ์ นะครับ นะไม่ใช่ จะดูแค่วัตถุประสงค์ไม่ได้ นะครับดูวัตถุประสงค์อย่างเดียวไม่ได้ต้องดูด้วยความเป็นจริงแล้วเนี่ยเขาเป็นสื่อหรือเปล่า เขาเป็นโทรทัศน์มันก็ต้องมีใบอนุญาต นะครับ นะก็ปรากฏเขาเดินเขาโดนสำนักนายก ที่เขาเรียกว่าสปนยกเลิกสัญญา นะเอ่อร่วมการงานคือพูดง่ายยกเลิกสัญญาปุ๊บกสทช.ก็บอกแล้วเขาไม่มีใบอนุญาต พอเขาไม่ได้มีใบอนุญาตในการกระจายเสียงกระจายภาพเขาก็ออกอากาศไม่ได้ นะออกอากาศไม่ได้ก็แสดงว่าเขาก็ไม่ได้เป็นสื่อ ตั้งแต่วันที่เขาโดนสำนักนายก สำนักปลัดนายกเนี่ย นะครับบอกเลิกสัญญาแล้วตั้งแต่วันนั้นเนี่ยเขาไม่มีอำนาจในการที่จะไปถ่ายทอด นะออกอากาศกระจายเสียงกระจายภาพตั้งแต่วันนั้นแล้วนะเขาก็ไม่สามารถทำธุรกิจสื่อได้ นะครับนอกจากนั้นไปดูงบการเงิน ไปดูประกันสังคมอะไรต่างๆเนี่ย นะครับศาลเอามาดูหมดครับก็พบว่า รายได้ของ ไอ ที วี นั้น ไม่ได้มาจาก การทำสื่อ หรือการรายการโทรทัศน์วิทยุอะไรต่างๆไม่มีเป็นรายได้ที่เกี่ยวกับเรื่องการลงทุน และดอกเบี้ยรับเช่นอาจจะปล่อยเงินกู้หรืออะไรก็ว่านะหรือทำไงแล้วแต่มันมีดอกเบี้ยเข้ามาไม่มีรายได้ นะไม่มีรายได้ นะครับนะจากการ ออกรายการโทรทัศน์สื่อวิทยุอะไรต่างๆหนังสือพิมพ์ไม่มี นะครับนะนะครับไปตรวจสอบแล้วก็ไม่ได้ปรากฏว่ามีรายได้อะไรต่างๆทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องหนังสือพิมพ์ นะครับ นะครับเข้าใจนะเพราะฉะนั้น นะครับถึงแม้ว่ายังไม่เลิกบริษัท แต่ ในในในความเป็นจริงนั้นศาลบอกว่ามันไม่ได้ทำธุรกิจสื่อเพราะมันไม่มีใบอนุญาต ถึงแม้วันข้างหน้าชนะคดีในศาลปกครองสูงสุด นะก็ยังไม่สามารถออกอากาศได้เพราะอะไรโดนเลิกสัญญาไปแล้วใบอนุญาต ในการถ่ายทอดออกอากาศทางโทรทัศน์ก็ไม่มี เพราะฉะนั้นวันข้างหน้าถึงแม้จะชนะคดีในศาลปกครองสูงสุดศาลบอกก็เป็นเรื่องอนาคตก็ไม่แน่ว่า ไอ ที วี จะกลับมาเป็นสื่อหรือไม่อย่างไร นะครับนะ นะศาลก็เลยบอกว่า ไอ ที วี ไม่ใช่ หนังสือพิมพ์ ไอ ที วี ไม่ใช่สื่อมวลชน ไอ ที วี ไม่ใช่โทรทัศน์ไม่ใช่วิทยุ มีแต่การจดทะเบียนวัตถุประสงค์แต่แต่ทำไมฮะ ไม่มีการ ทำธุรกิจสื่ออย่างจริงอย่างอย่างเป็นทางการนะครับนะถึงแม้ไม่เลิก นะครับก็ไม่ใช่สื่อ นะครับ นอกจากนั้น ประธานคิม <coughs> ประธานไอทีวีในการประชุมใหญ่ผู้ถือหุ้น นะก็พูดชัดเจนว่า กิจทุกวันนี้ไอทีวีไม่ได้ทำธุรกิจสื่อแล้วนะครับก็ชัดเจนนะครับก็คือไม่มีการทำธุรกิจสื่อประธานประธานของไอทีวีก็พูดชัดเจน <coughs> นะ เมื่อพิธาไม่ได้ถือหุ้นสื่อ นะครับพิธาก็เลย ไม่มีคุณสมบัติต้องห้ามในการสมัครสส และไม่ต้องสิ้นสภาพ ความเป็นสส ก็พิธาก็ชนะคดีเรื่องราวก็มีประมาณนี้นะครับอันนี้ให้ความรู้กับพี่น้องประชาชนนะก็สามารถเป็นสสได้ต่อไป หลังที่หยุดปฏิบัติหน้าที่มาเป็นเวลาหลายเดือน นะครับโอ้โหนานเลยครับหลายเดือน นะครับ ตั้งแต่เลือกตั้งมานะครับหลายเดือนเลย นับแต่วันนี้เป็นต้นไปศาลตัดสินเรียบร้อยแล้วพิธาก็สามารถที่จะ เข้าไปในสภาไปประชุมสภาได้ไปอภิปรายได้ นะครับแล้วก็อาจจะกลับมาเป็นหัวหน้าพรรค ก้าวไกลได้ และก็จะมาเป็นผู้นำฝ่ายค้านได้ ซึ่งคุณชัยธวัฒน์ ซึ่งปัจจุบันเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกลก็ยินดีสละตำแหน่งให้คุณพิธามาเป็นหัวหน้าพรรคเหมือนเดิม และก็เป็นผู้นำฝ่ายค้าน ต่อไปในอนาคต ซึ่งคาดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหัวหน้าพรรค และผู้นำฝ่ายค้านกันในช่วงประชุมใหญ่ <coughs> สมาชิกพรรคก้าวไกลในช่วงประมาณเดือนเมษา เพราะฉะนั้นตั้งแต่ประมาณเดือนเมษาเราก็จะมีหัวหน้าพรรคก้าวไกลคนใหม่ที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ และผู้นำฝ่ายค้านที่ชื่อพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ซึ่งตอนถึงตอนนั้น อาจมีอุบัติเหตุทางการเมือง ถ้ามีอุบัติเหตุทางการเมืองปุ๊บ <coughs> นะ มีอุบัติเหตุทางการเมืองปุ๊บ คุณพิธาก็อาจจะได้เป็นนายกได้เพราะ ตอนนี้กลับมาเป็นก็เรียกอะไรแคนดิเดตนายกเหมือนเดิม นะครับถ้ามีถ้ามีปัญหาเรื่องพวกนี้ปุ๊บเนี่ยก็อาจจะกลับมาเป็นนายกได้เหมือนเดิม นะครับอันนี้ก็คือเรื่องเรื่องราวต่างๆที่ที่เกิดขึ้นในวันนี้ คราวนี้ในวันพุธหน้าคือวันที่สามสิบเอ็ด นะครับมกราก็จะมีการตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้ง เป็นกรณีเกี่ยวกับเรื่องมีคนไปร้องเรียนว่ากับพวกนักร้องนี่แหละ ว่าพรรคก้าวไกลนั้น ตอนหาเสียงมีนโยบายแก้กฎหมายมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง นะครับการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองนั้นอาจจะเป็นการ ล้มล้างการปกครองซึ่งมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือไม่ ถึงตอนนั้นก็ไปดูนะครับว่า ศาลท่านจะสั่งยังไง ถ้าศาลสั่งให้หยุดการแก้ไข มาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนื่องจากเป็นการกระทำที่ล้มล้างการปกครอง หลังจากนั้นก็จะมีนักร้องไปร้องต่อเพื่อให้ยุบพรรคก้าวไกล นะครับเราก็ดูกันอาทิตย์หน้านะครับในวันพุธที่สามสิบเอ็ด จะมีการยุบพรรคก้าวไกลหรือไม่เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ฝากพี่น้องประชาชนช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่ามันปิดกั้นการมองเห็นกันเยอะ นะ นะครับเพราะฉะนั้นก็อาทิตย์หน้านะครับก็ดูนะครับว่าพรรคก้าวไกล จะโดนศาลรัฐธรรมนูญมีคำตัดสินว่า ห้ามเสนอนโยบายแก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองหรือไม่ นะครับถ้ามีอย่างนั้นสั่งให้หยุดก็จะมีพวกหน้าม้า นะครับนักร้อง นะครับ ฝ่ายตรงข้ามไปยื่นคำร้องต่อเพื่อยุบพรรคก้าวไกลนะครับเพราะฉะนั้น บ่วงกรรมเวรกรรม เคราะห์กรรมต่างๆของ พรรคก้าวไกลยังไม่จบวันนี้ผ่านไปแล้วแต่ก็รออาทิตย์หน้านะครับนะรออาทิตย์หน้า ก็ดูกันต่อไปนะครับ ว่าพรรคก้าวไกลจะโดนยุบหรือไม่อย่างไรนะครับ ซึ่งรายงานข่าวที่ผมติดตามมาพรรคก้าวไกลก็ไม่สนใจนะครับว่าศาลจะยุบพรรคหรือไม่ยุบพรรคก็ไม่สนใจ ยุบไปก็มีแถวสามมาต่อ ก็อาจจะมีหัวหน้าพรรคคนต่อไปที่ชื่อไอติม อาจจะมีเลขาธิการพรรคที่ชื่อโรมก็ได้อนาคต นะครับนะก็